สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพวกเราอีกแล้วนะคะ กับพวกเราค่ะ Ai Detailing นะคะสำหรับวันนี้ค่ะ เราจะมาแนะนำเป็นตัวคัตเตอร์นะคะ เกรดพรีเมียมแบบ best เลยนะคะนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นกันค่ะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราเพื่อนๆเข้ามาอีกสักแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาแนะนำในส่วนของผลิตภัณฑ์ตัวนี้กันค่ะ ค่ะต้องสวัสดีเพื่อนๆกันอีกครั้งนะคะ กับพวกเราค่ะ Ai Detailing นะคะ ผู้นำเข้าแล้วก็จัดจำหน่ายนะคะ ในส่วนของผลิตภัณฑ์แล้วก็วัสดุนะคะ เกี่ยวกับงาน Detailing ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาแนะนำเป็นตัวของคัตเตอร์ค่ะ ที่มีชื่อว่า NT Cutter นะคะ เป็นคัตเตอร์ที่ นัก wrapper หลายๆคนนะคะ ในต่างประเทศเนี่ยแนะนำกันเลยนะคะ ว่าตัวนี้เนี่ย best แน่นอนนะคะ สำหรับรุ่นที่พิมพ์เอามาทั้งหมดนะคะ จะมีทั้ง 3 รุ่นค่ะ รุ่นแรกเลยนะคะ ที่เราจะแนะนำค่ะ จะเป็นรุ่น A33GRP นะคะ นั่นก็คือตัวนี้นั่นเองค่ะ สำหรับตัวนี้นะคะ ในส่วนของด้ามเนี่ยจะเป็นด้ามของอลูมิเนียมค่ะ ซึ่งจะมีความเบานะคะ เหมาะกับงานใช้งานที่มีความเบาค่ะ พกพาง่ายนะคะ สามารถใช้ได้กับทุกใบมีดแล้วก็ทุกขนาดเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ เหมาะสำหรับการพกพาในส่วนของการขึ้นที่สูง เช่นการติดฟิล์มกรองแสงบนอาคารนะคะ ตัวนี้ก็สามารถที่จะพกได้ง่ายเช่นกันนะคะ ในส่วนของการล็อกนะคะ จะเป็นการล็อกโดยอัตโนมัติค่ะ จะเห็นว่าใบมีดไม่มีการเขยื้อนนะคะ ตัวนี้ค่ะ นั่นก็คือรุ่น A33GRP นั่นเองนะคะ ในส่วนของตัวต่อมาค่ะ จะเป็นอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่หลายๆท่านชอบมากก็คือจะเป็นตัวของ A1P นะคะ หรือว่าตัว Red Dot นั่นเองค่ะ Red Dot ที่ว่าก็คือตัวนี้นั่นเองนะคะ สำหรับแพ็กเกจนะคะ จะเห็นว่า พรีเมียมมากๆนะคะ จะเป็นการ auto lock เหมือนกันค่ะ ในส่วนของใบมีดนะคะ จะเป็นใบมีดสแตนเลสนะคะ เหมาะสำหรับงานติดตั้งที่เกี่ยวกับน้ำค่ะ เช่นฟิล์มใสกันรอย ฟิล์มกรองแสงนะคะ ในส่วน พิเศษของรุ่นนี้นะคะ จะเป็นตัวช่วยนะคะที่ ระหว่างการใช้งานนะคะ สนิมเนี่ยที่ตัวของมีดคัตเตอร์เนี่ย จะไม่ขึ้นสนิมนะคะ ทำให้เรื่องของอายุการใช้งานเนี่ยสามารถใช้งานได้ยาวนานยิ่งขึ้นนะคะ นอกจากนั้นแล้วเนี่ย ด้วย ขอบของปลายคัตเตอร์นะคะ สามารถทำให้เราเนี่ยวางมีดนะคะ ให้มองได้ง่ายยิ่งขึ้นในระหว่างเก็บงานนั่นเองค่ะ ในส่วนของใบมีดนะคะ สามารถใช้ได้กับทุกๆองศาเลยนะคะ แล้วก็เป็น auto lock เหมือนกันนะคะ ในส่วนของน้ำหนักตัวนี้ก็เบาเช่นกันค่ะ เหมาะสำหรับงานเบาก็คืออาจจะเก็บไว้สำหรับงานฟิล์มกรองแสง ฟิล์ม ติดตั้งอาคารต่างๆนะคะ อันนี้สามารถใช้ได้เลยนะคะ เพราะว่าเหมาะสำหรับการติดน้ำด้วยนั่นเองค่ะ สำหรับตัวต่อมาค่ะ หลายๆท่านนะคะ ชื่นชอบมาก เพราะว่าด้วยความพิเศษนะคะ ที่ค่อนข้างที่จะหลากหลายของเขานั่นเองค่ะ นั่นก็คือรุ่น NT Cutter A-553P นั่นเองนะคะ ตัวนี้ค่ะจะเป็นตัว recommend นะคะ สำหรับแรปเปอร์หลายๆท่านในต่างประเทศเลยนะคะ ในส่วนของความพิเศษค่ะ ตัวนี้นะคะจะสามารถเก็บได้ทั้งหมด 5 ใบมีดนั่นเองค่ะ และการเลื่อนนะคะสามารถล็อกได้อย่างแนบเนียนเลยเวลาการทำงานนะคะ ไม่ต้องกลัวการไหลของใบมีดนะคะ นอกจากนั้นค่ะ ตัวด้ามของตัวนี้นะคะ จะเป็นพลาสติกค่ะ ลดนะคะ เรื่องของ คัตเตอร์หล่นใส่ชิ้นงานนะคะ แล้วทำให้รถบุบรถเป็นรอยนะคะ อันนี้ลดไปได้เลย เพราะว่าด้วยส่วนของคัตเตอร์นะคะ ที่เป็นตัวพลาสติกนะคะ เหมาะสำหรับงานเบาต่างๆนะคะ ทำงานได้ดีเลย ในส่วนของใบมีด 5 ใบมีดเก็บแล้ว ดึงออกใช้งานได้ยังไง เป็น auto lock ยังไง นี่นะคะ จะเห็นว่าเราใช้จนหมดแล้วใช่ไหมคะ กดแล้วก็ดึงออกมา สามารถดึงออกมาได้เลยค่ะ นี่นะคะ ซึ่งใบมีดนะคะ ตัวนี้นะคะ จะช่วยลดการเวลาการทำงานออกไปได้ด้วยนะคะ ว่า ไม่ต้องดึงออกมาเปลี่ยนใบมีดบ่อยๆนะคะ สามารถใช้งานได้เลยนะคะ ในส่วนของการเปลี่ยนใบมีดนั่นเองค่ะ ในส่วนของตัวคัตเตอร์นะคะ จะมีความเบาค่ะ นี่นะคะ ในส่วนของสีจะมีเป็นสีเดียวนะคะ หลายๆท่านถามมาค่อนข้างเยอะว่า เอ๊ะ มีสีอื่นด้วยหรือเปล่า ในส่วนนี้นะคะ จะมีเพียงแค่1สีเท่านั้นค่ะ อันนี้ดึงออกมาเรียบร้อยนะคะ สำหรับใบมีดต่อไปดึงกลับไปค่ะ แล้วก็ สามารถ ใช้งานต่อเนื่องได้เลยนะคะ เก็บได้5ใบมีดนั่นเองค่ะ ใช้ได้กับทุกๆองศาเลยนะคะ สำหรับท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามนะคะ หรือว่าสั่งซื้อได้ทาง Facebook นะคะ ทั้งในช่องทาง Inbox นะคะ แล้วก็ Facebook Fanpage ได้เลย สำหรับคลิปหน้าเนี่ย เราจะมีผลิตภัณฑ์หรือสินค้าตัวไหนมานำเสนอนะคะ อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ